มาเบิ่งนำกันว่ายูทูบเบอร์คนนั้นแม่นไผและมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอิหยังกันเนาะ
กราบสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของไว้เนาะมื้อนี้ไว้มีนัดกับยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งประจำแขวงจำปาสักเนาะ <laughs> หรือว่าอยู่นครปักเซนี่เองเนาะและมื้อนี้เฮาสิไปพ้อกันก็คือครั้งแรกของไว้ที่ว่าไปพ้อโตจริงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังได <laughs> ว่าเฮามีกิจกรรมอิหยังอยู่หั่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
อยู่นี่ก็ทางไปเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮายังบ่ฮู้ว่า อ่าเพื่อนเราอยู่ไส <laughs> แล้วจักหน่อยเฮาสิโทรหาเราเนาะว่า อันเราอยู่ไสและเฮาก็สิให้เราออกมาลัดเนาะ เดี๋ยว อ่าเราว่าอยู่หลังวัดเนาะ แต่ว่าขี่ไปเบิ่งก่อน ท่านผู้ชมอ่าเนาะตอนนี้มาฮอดจุดหมายบ่อนที่ว่านัดกันแล้ว <laughs> ตอนนี้รอถ่าอยู่เนาะรอถ่าอ่ายูทูบเบอร์เฮาและก็ในระหว่างที่รอถ่าเพราะว่าเพิ่นยังติดธุระน้อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมแป๊บหนึงอ่าเพิ่นยังเพิ่นยังติดธุระน้อยหนึ่งฉะนั้นแหละไว้สิพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมว่ามันงามส่ำใดไว้รู้สึกว่ามันอากาศอยู่นี่มันเย็นสบายดีแล้วก็สายน้ำไหลตลอดเลยนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำตกตาดเด้อท่านผู้ชมว้าอันนี้แม่นมีเต็นท์ให้นำอีกท่านผู้ชมถ้าว่าผู้ใดอยากมาพักผ่อนหย่อนอารมณ์อยู่นี่ก็แม่นเหมาะโลดเนาะนี่ถ้าว่ามีหญ้านำน้อยหนึ่งเนาะปลูกหญ้าใส่หยังนี่ก็งามได้นี่ท่านผู้ชม มีมุมแบบสวีทหวานแหววอีก อ้ายน้ำตกตาด เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้งาม งามงามงาม นี่ โอ้ห้วยอิหยังนอนี่เนาะ งามเนาะท่านผู้ชม ยามแลงแฮ่งสิงามเบิ่งเพราะว่าบรรยากาศมันก็สิดีกว่าเก่า โอ้สิเด้ มีตังให้นั่งแบบชิลๆว้าว นี่เนาะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งอ่ามีน้ำตกตาดขายว่ามีอะไรมีกันเจือนนำบ่นี่เนาะท่านผู้ชมบรรยากาศมันก็สิเป็นประมาณนี้ว้าวเห็นบ่ท่านผู้ชมงามแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทื่อเนาะตามเบิ่งจากสถานที่โอเคท่านผู้ชมและตอนนี้ยูทูบเบอร์ของเฮากะวางเวียกแล้วเนาะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันว่ายูทูบเบอร์คนนั้นแม่นไผและมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอิหยังกันเนาะโอเค
<laughs> สบายด
สบายดีท่านผู้ชมเนาะอันนี้แม่นน้องหน้าผ้าทั่วเนาะจากช่อง
ี
YouTube อ่าน้องหน้าผ้าทั่วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่ามื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดหยังน้องนา
มาตำหมักคุงปีกป่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอเคเนาะและก่อนอื่นหมดเฮาสิพากันปิ้งปลาก่อนเนาะ
ปีกป่าก่อนซะอ่าเพราะว่า
อ่าบัดปลาบัดหม้อปลาสิสุกแล้วเฮาจึงค่อยมาตำบักหุ่งเนาะ
โดยปีกปลานิลเด้อมื้อนี้ท่านผู้ชมอ่ะมาเบิ่งนำกัน
โอเค โอเคไปนี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้น้องนาเฮากำลังเอาปลาไปปิ้งอันนี้มันเป็นอ่ารีสอร์ทของน้องนาเองเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมผู้ใดอยากมาหลินมาเที่ยวก็แม่นสามารถมาได้เด้อท่านผู้ชมก็รีสอร์ทของเพิ่นก็บรรยากาศดีดีได้นี่
ปลานิลเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นี่เนาะไฟเฮากะต่อแล้วเรียบร้อยแล้วปลานิลเฮากะโตบักใหญ่หนึ่งเนาะท่านผู้ชม
เหยียบเกลือท่านผู้ชมเกลือบ่ให้ติดเด็กปีกเนาะ
โอเคนี่เนาะท่านผู้ชมภาพบรรยากาศก็คือที่ว่าไว้ได้ถ่ายให้เบิ่งในเบื้องต้นเนาะบรรยากาศกำลังดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสามสองสองโมงสามโมงอ่าเดี๋ยวต่อไปเฮาสิพากันหลังจากปลาสุกเฮาสิพากันอ่าตำบักหุ่งเนาะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมนี่ปิ้งปลาเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะนี่เด้เดี๋ยวอันจักหน่อยมาตำบักหุ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อแม่งามหลายท่านผู้ชมบรรยากาศเห็นบ่เป็นธรรมชาติขนาดนี้
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพักบักฮุงค่ะ ระหว่างที่ว่าปลาเนาะ นี่บักฮุงเฮาเดี๋ยวไว้สิพาบักฮุงอ่าขาท่านปีปลาซุกเนาะท่านผู้ชม กะ อ่าท่ามกลางบรรยากาศ อ่า แคมแคมน้ำเนาะท่านผู้ชม พาหนูคุงขาเนาะ พาหนูคุงขา
เดี๋ยวหาชีพเด้อ
จักหน่อยน้องหน้าสิมาซิมน้ำเนาะตามส้ม
ตามเซ่ ปีนป้ายก่อน
โอเคท่านผู้ชมและก็มาฮอดวินาทีที่รอคอยเฮาสิตำบักหุ่งบัดนี้
พริกเขาเทียมเนาะท่านผู้ชม
มา พริกกระเทียมเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่า ซึ่งลืมบอกเนาะท่านผู้ชมวัตถุดิบเฮามันสิมีข้าวปุ้นนำเฮาสิตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น เทียม อืม ส้ม ปลานึ่งของเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยว ไปเล่น ตำถาตำถา
มีแขกหลายมื้อนี้ท่านผู้ชม
วันนี้มีแขกหลายเนาะ เอามักรสชาติแนวใดนี่
จั่งใดก็ได้
เอาแบบสมๆหวานๆเนาะ
มาเดี๋ยวมักรสชาติแบบเผ็ดหน่อยหนึ่งท่านผู้ชม
ซื้อมาพริกบ่
ได้แล้วเราก็ได้ ก็ได้แล้ว
อ่าหยวกหยวก
ปลาแดก
ใส่เลย อืม ไปเลยบ่
อ้าว แซ่บโดยมื้อนี้ท่านผู้ชมเลย อย่างเนาะ ตำบักหุ่งปิ้งปลา หั่นผัก ถั่วกรอบๆใหม่ๆ
ผักตีกับก่อนครบสุดเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ มีครบสุดเลย
พวกอ่า
เอาซีมซีมบัดนี้ ฮอดขั้นตอนซีมบ่
ยิ้ม เนี่ย เด้อชมเด้อ
เป็นจังได
อืม
เผ็ดอยู่บ่
น้ำมาพอดีแล้ว
อืมอืมบาดเดียวแบบบ่ต้องปรุงเติม
มาแหละแซ่บเด้อท่านผู้ชม
อืม
ใส่กระปุกน้ำบ่ บ่ใส่กินกับเอาเนาะ
อืม
เอาจานมาใส่ก่อน
แซ่บท่านผู้ชม
แซ่บ
เด้อเด้อ
อืม
ว้าว น่าอร่อย เดี๋ยวเรามากินนำกัน
เด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาเด้อท่านผู้ชม Thank you.
เด้อ
อ่า <laughs> ไปลงมือเลยเด้อท่านผู้ชม อืม
อ่าน่ะ โลกดีมันนี่ผู้ชม เด้ น้ำมากับ ยอด
แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งของมากเลยตำบักหุ่ง ใจมากคือว่าตำบักหุ่ง
มาก อืม ช่วงอยู่บ้านนั่นกินข้าวเพลก็ตำบักหุ่งเรายังว่า
สูตรปลาเองท่านผู้ชม
ปลานิลบ้านเฮาเด้อ ว้าวท่านผู้ชมเนื้อกำลังดีเด้อ
เขาปิ้งแบบธรรมชาติท่านผู้ชม
เนื้อกำลังดี
บ่ได้บ่ได้เสือบพริกเผาพริกไทยเนาะ ปิ้งเบิดโตเลย
ตำบักหุ่งกับที่แสบเนาะ บ่ได้ปรุงเติมหยังเลย
ปรุงใหม่ๆก่อน
อืม กินตำบักหุ่งปิ้งปลากับบรรยากาศดีๆท่านผู้ชม ฟังเสียงน้ำไหล
มีราคาแล้ว ตั้งอยู่
แขกหลายอีหลี
สาวกินแห้งหลาย
อืม ต้องหาคนเพิ่ม ต้องหาคนมาซอยเพิ่ม
อืม อืม ได้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หืม
เปิดร้านได้เลยเนาะ
แบบบ่ต้องปรุงเพิ่มแซ่บๆเนาะ
อยากกิน ไปกินมากก็เดิมกินเด้อบัดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย สาวสาวถ่ายรูปสาวลาวงามขนาด ถ่ายให้ผู้ชมเบิ่งสาวๆหน่อยเด้อ
จักหน่อยจะหน่อยไปเบิ่งสาวๆเนาะ
ที่เอ่อ บ่าวโสดเขาเจ้ามักสาวๆเด้
เออ โอเคเนาะเดี๋ยวเราตัดไปเบิ่งสาวๆเนาะ
แม่นี่เขาจะถ่ายรูปอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมเบิ่งเฮาสองคนหลายก็สิเบื่อเนาะ
อืม
อ่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอเค
เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งสาวๆ
นี่สาวงามเด้อสาวลาวสบายดี
สวัสดีสาว
บ่ต้องอายดอกขอถามแหน่ โสดบ่เด้
ๆ
เออคันโสดนี่น้องนาสิถามชื่อเด้อคันบ่โสดนี่บ่ถามเด้ชื่อหยังเด้ ชื่อ
สาวเปียเนาะ
ชื่อสาวเปียเนาะเออขอเฟซให้ท่านผู้ชมได้บ่
เพื่อสิได้เขาไปติดตามเนาะเออ
ไส เออไสขอเบิ่งขอเบิ่งเลย มามามาอืมได้เฟซให้ท่านผู้ชมอีกแล้วคนหนึ่งเนาะ สาวเปียท่านผู้ชมเพิ่นอายเออ บ่ต้องอายเด้อท่านผู้ชมอ่านั้นทักทายสบายดีแหละเนาะ อยู่บ้านใดเด้สาวเปียนี่
อยู่ อ่า อยู่บ้านนี่แหละ
โอ้อยู่อ่า
อยู่ไกลๆเฮาดีบ่
อยู่ไชสว่าง
เออใช่ P E แล้วก็ I A แล้วก็ยาวาง P H O U T D A V A N H T เนาะ
แหละ
แล้วก็ P Y เออขอบใจเด้อ
โอเคขอบใจคนงาม <laughs>
เออ <laughs> เพิ่นมาเที่ยวท่านผู้ชมทีมงานเพิ่นมีแต่ผู้งามๆสาวลาวมีแต่งามๆเลยท่านผู้ชมเด้อถ้าจะจะมาเที่ยวถ่ายรูปเนาะยามนี้เนาะอืม
เนาะ เพราะว่าบรรยากาศนี่พอดีถ่ายรูปงามเนาะท่านผู้ชมนี่เด้นี่มุมถ่ายรูปเฮาก็มีเนาะ
เด้เขียน
นี่ไง
มีเต็นท์ให้เช่าเห็นบ่เก้าสิบเก้าพันกีบหรือว่าสองร้อยแปดสิบสองบาทท่านผู้ชม
นี่เนาะท่านผู้ชม
เด้ อ่า
ถ้าว่าผู้ใดอยากมาพักค้างคืนก็ได้เนาะเขามี
อ่า
มีเต็นท์ให้เช่าพร้อมเนาะนอนเต็นท์ฟังเสียงน้ำไหล
โอเคท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจน้องนาที่ว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะตำบักหุ่งปิ้งปลาและก็บรรยากาศดีๆนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องขอบใจน้องนาหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้และก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อกะบ่มีหยังหลายเนาะก็ฝากติดตามน้องนาคือกันเนาะน้องนาพาทัวร์เนาะท่านผู้ชมแล้วก็
ฝากหน่อยเด้อ
นี่เนาะอ่าอิหยังชื่อชื่อหานจะได้ก็
สวนอาหารภูบะเจียงมาดิมาเที่ยวได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
สวนอาหารภูบาเจียงเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืมมีที่พักให้พร้อมเนาะสอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้เด้อ
โดย
อ่ะ
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กะพวกเฮากะสีเบิร์ดเท่านี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
ฝากแนวฝากตัวในเด้อท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดี